เครื่องวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ชนิด KOENG แบบ KS304 ใช้วัดรอบเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน อุปกรณ์มาตรฐานของเครื่องวัดความเร็วรอบ 1. เครื่องวัดรอบเครื่องยนต์ 2. หัววัดความเร็วรอบเครื่องยนต์จากแบตเตอรี่ 3. หัววัดความเร็วรอบเครื่องยนต์จากที่จุดบุหรี่ 4. สายต่อหัววัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ 3 เมตร 5. กระเป๋าเก็บอุปกรณ์ ส่วนประกอบและรายละเอียดของตัวเครื่อง 1. ขั้วต่อแจ็ค BNC 2. ซองยางกันกระแทก 3. หน้าจอ LCD 4. ปุ่ม AUX 5. ปุ่มคาลิเบรตปรับความเที่ยงตรงของความเร็วรอบเครื่องยนต์ 6. ปุ่มเลือกจำนวนจังหวะของเครื่องยนต์ 7. ปุ่มเพิ่มจำนวนกระบอกสูบ 8. ปุ่มลดจำนวนกระบอกสูบ ขั้นตอนการใช้งานเครื่องวัดความเร็วรอบจากแบตเตอรี่ ใช้หัวคีบสีแดงคีบที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ ใช้หัวคีบสีดำคีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วหน้าจอจะติดอัตโนมัติ จากนั้นให้เราทำการกดปุ่มเลือกจังหวะเครื่องยนต์ โดยมีให้เลือก 2 และ 4 จังหวะ จากนั้นกดปุ่มเพิ่มหรือลดตามจำนวนกระบอกสูบของเครื่องยนต์ และกดปุ่มคาลิเบรตเพื่อปรับความเที่ยงตรงของเครื่อง จอแสดงผลจะแสดงผลรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ จากนั้นทำการเร่งเครื่องยนต์ตามความเร็วรอบที่กำหนด การวัดจากช่องเสียบที่จุดบุหรี่ ขั้นตอนแรกให้นำสายเชื่อมต่อที่จุดบุหรี่ต่อเข้ากับหัวแจ็ค BNC และนำหัวต่อที่จุดบุหรี่เสียบเข้าไปกับที่จุดบุหรี่ เมื่อเชื่อมต่อแล้ว หน้าจอจะติดอัตโนมัติ จากนั้นให้เราทำการตั้งฟังก์ชันจังหวะจุดระเบิด และกดปุ่มเพิ่มหรือลดตามจำนวนกระบอกสูบของเครื่องยนต์ กดปุ่มคาลิเบรตเพื่อปรับความเที่ยงตรงของตัวเครื่อง จอแสดงผลจะแสดงผลในรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ ทำการเร่งเครื่องยนต์ตามความเร็วรอบที่กำหนด